ซ้ายขวาซ้าย มองบนมองล่างมองซ้ายมองขวา บนมองล่างมอง ถือว่ามาเอ็กซ์ไซส์ยามเย็นที่สนามหญ้าก็แล้วกันนะ ลองดูไหมคะใครมีท่ากายบริหารมานำมี่หน่อยมีไหมคะ มีใครขอเชิญค่ะขอบคุณค่ะ ขอเชิญเลยนะคะ คุณเป็น จริงๆแล้วถ้าจะให้เห็นชัดคุณต้องขึ้นมาบนนี้เลยนะคะค่ะเชิญค่ะ ขอใช้ความรู้ของคุณนิดนึงนะคะ โอเคค่ะคุณเหรอคะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อปิ่นค่ะ ชื่อปิ่นค่ะ
คุณปิ่นนะคะคุณปิ่นคุณปิ่นเป็นนักเอ็กซ์ไซส์แอโรบิกเหรอคะ
เรียกอย่างนั้นก็ว่าได้
สำเนียงของความแน่ของเขาเนี่ยนะขอชมท่านิดนึงได้ไหมคะ ขอจังหวะเมื่อสักครู่ค่ะ เต้นอยู่แถวไหนคะยังไม่เคยเห็นท่านี้เลยนะคะ มีด้วยเหรอคะเนี่ยคุณเต้นอยู่สวนไหนคะ
แถวนี้ค่ะเต้น
คุณเต้นที่นี่ คุณเต้นกลางคืนหรือเปล่าคะ ตอนกลางคืน ดึกดึกกลางคืนใช่ไหมคะ
กะกลางวันค่ะ
เข้ากะกลางวันด้วย คุณเรียกเป็นกะเลยเหรอคะ เป็นกะด้วยแล้วการแต่งตัวเป็นยังไงคะเวลาคุณเต้น
ส่วนใหญ่ใส่ชุดนักเรียนด้วยเพราะว่าเต้นที่โรงเรียนกับเพื่อน
อ๋อเป็นนักเรียน ขอดูโฉมหน้าชัดๆหน่อยได้ไหมคะ คุณยังวัยนักเรียนอยู่ขอชมค่ะ เราทำตามนะคะเอาท่าที่ทุกคนสามารถทำตามได้โอเคไหมคะ ลองนึกดูนะคะ ที่เขานั่งอยู่ด้วยนะ บริหารต้นคออันนี้ได้อันนี้ ไม่มีลูกค้าทำตามเลยนะคะคุณครู อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะพอได้ไหมคะ มีว่าได้เหมือนกันนะคะลองดูค่ะเดี๋ยวมีลองด้วยเอานะคะ ได้อีกท่าหนึ่งโอเคค่ะ เชิญกลับไปเล่นที่บ้านเถอะนะคะถ้าอย่างนี้ ไม่ได้นะคะคุณหลอกค่ะ อยากแบบได้มืออาชีพมาทำกายบริหาร
พยายามแล้วค่ะหนูพยายาม
แต่ตอนถามนี้ขอมืออาชีพคุณยกมือคนแรกเลยนะคะ
หนูอยากอยู่ในสายตาพี่อะ
อันนี้เป็นน้ำประจำตัวมี่เลยนะคะ ผสมน้ำมนต์มาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ จะพกเอาไว้ตรงนี้ตลอดเลยค่ะ
พี่จะกินอะไรอย่างนี้พี่จะกิน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มี่มีอีกแก้วหนึ่งตรงนี้ อันนี้เป็นเย็น อันนี้แบบไม่เย็น อันนี้จะรักษาเสียงตอนเวลาที่ร้องเพลงช้าค่ะ แต่พอเพลงเร็วแล้วเหงื่อออกจะดื่มกระปุกนี้ค่ะ ค่ะ คุณโอเคกับคำตอบนี้ไหมคะ พอใจหรือยังคะ หรือคุณอยากได้กระปุกนี้คะ อยากได้อย่างนี้เหรอคะ ได้ค่ะ
พี่มี่จะเล่นเพลงเร็วแล้วให้พี่มี่เก็บไว้
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ขึ้นมา
พี่มี่ตอบเม้นหนูเป็นคนเม้นว่าตอนที่พี่มี่ลงจีนี่เฟสแล้ว
นั่งคุยกันเลยไหมคะ
พี่มี่ลงโพสต์จีนี่เฟสที่เป็นรูปนี้แล้วหนูก็เม้นว่ารู้อีกนิดนึงได้ไหมคะแล้วพี่มี่บอกว่าตัวเลขเหมือนตัว G อันนั้นคือหนูเอง ค่ะ
จำได้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ จำได้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเหรอคะ ก็ดีนะที่บ้านก็โอเค แล้วก็สุนัขอะไรก็นิสัยดีขึ้นนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ เพื่อนฝูงก็โอเคค่ะ งานการก็ได้กลับมาทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณนะคะเป็นยังไงคะการเรียน
เหนื่อยมากพี่มี่จำหน้าหนูไว้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูติดมหาลัยแล้วเนี่ยหนูจะมาหาพี่มี่ใหม่เพราะว่าหลังจากนี้หนูคงไม่ได้มาอีกนาน
ไปไหนนะคะ
กำลังจะเข้ามหาลัยค่ะ
อ๋อเข้าเราไม่ให้ออกมาเลยใช่ไหมคะ อันนี้มีพูดถามจริงๆ คือเขาปิดเลย ปิดประตูเหรอคะ
คือพอหนูเข้าได้แล้วเนี่ยหนูค่อยมาตอนนี้คือหนูต้องอ่านหนังสือ
อ๋อ ไม่อ่านตั้งแต่วันนี้เลยเหรอคะ คุณมีเว้นวัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยหนูเนี่ย ต้องสละ
เอาเบอร์โทรมาไหมเดี๋ยวมี่โทรไปหา ทิ้งเบอร์ไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมี่ เล่นต่อ แล้วคุณจะนั่งตรงนี้ Social distancing นะคะ ก็มีแอลกอฮอล์อีกไหมคะ มีนะคะ อันนี้ให้ไปทั้งห่อเลยค่ะ เพราะว่าเหลืออยู่แผ่นสุดท้ายแล้วตรงนั้น นะคะขอบคุณนะคะที่ขึ้นมามอบความสุขให้กับผู้ชมนะคะพร้อมกับสองท่ากายบริหารนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ได้เตรียมค่ะเป็นของของพี่เขามีมอบให้ค่ะ ไม่ใช่ของมี่ค่ะ ไม่ใช่ของมี่ค่ะโอเคเอาอันนี้ไปก็ได้ เรื่องจะได้จบโอเคไหมคะ นะคะขอบคุณค่ะอยากต้องการอะไรอีกไหมคะตรงนี้ มีอันนี้ด้วยค่ะมีอันนี้ น้ำกับทิชชู่นะคะขอบคุณอันนี้เอาไหมคะไม่เอานะคะขอบพระคุณมากให้หมดเลยค่ะไม่ทวงคืนแน่นอน ขอให้มีเวลาอ่านหนังสือเยอะๆขอให้สิ่งที่ตั้งใจจะเข้ามหาลัยคุณต้องตั้งใจนะครับความตั้งใจเป็นสิ่งเดียวที่จะพาถึงสู่ผลสำเร็จได้นะคะตัวเองต้องเป็นกำลังใจให้กับตัวเองมี่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ตัวเองต้องสู้เพียงหัวใจตัวเองเท่านั้นนะคะ